เดี๋ยววันนี้เรามาทำเนื้อผัดพริกเกลือกัน อืม อืม เปลี่ยนจากหมูกรอบและสามชั้นมาเป็นเนื้อบ้างกับเมนูพริกเกลือ กินกับข้าว กินกับข้าวสวยร้อนๆ แย่งซีน วันนี้แย่งซีนมาก อืม อืม ดู เนื้อพูนๆ อืม อืม อ่า อืม เป็นเมนูเร่งด่วนยามเช้าที่รู้สึกว่าวัตถุดิบน้อยมาก หั่นเนื้อ อืม ตำพริกกระเทียม ซอยต้นหอม นำพริกกระเทียมไปผัดกับน้ำมัน ใส่เนื้อ ผัดให้เข้ากัน ใส่ต้นหอมซอย ปรุงรสด้วย เอ่อ ซอสหอยนางรมเนาะ แล้วก็เกลือน้ำปลาเล็กน้อย จบแล้ว ทำง่ายมาก คือสูตรเหมือนเดิมครับผม เราทิ้งไว้ในใต้ description แล้ว ส่วนการทำตามก็ทำตามในคลิปตอนช่วงแรกได้เลย เอาใจสายเนื้อแน่นอนครับผม แต่ว่าถ้าจะแบบอยากได้ความแบบ เข้มข้นกว่านี้นะ แนะนำว่าถ้าใครทำเมนูพริกเกลือบ่อยอะ ซื้อพวกกระเทียมเจียวมา แล้วก็ใส่ปิดท้ายนี่คือแบบ ฟินอย่าบอกใคร แต่วันนี้อยากกินแบบกระเทียมสดๆเป็นกลีบๆเนาะ ไม่ได้อยากกินกระเทียมเจียวแบบกรอบๆสักเท่าไหร่ แต่แล้วแต่ชอบแล้วกันนะครับผม แล้วเจอกันใหม่มื้อหน้า สวัสดีครับ